สวัสดีค่ะ พบกับ SIRI in Sweden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในการทำงานช่วง New Year นะคะ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนนะคะ อ้อยอ้อย <laughs> วันนี้เรามีอันนี้ด้วยนะ คือเลิศ <laughs> นะคะ คนทำงานก็ทำไปนะคะ คนเต้นก็เต้นไปนะคะ แซมแซมแซม say hello
Hey,
<laughs>
hey,
แซมกำลังทำ crispy chicken นะทุกคนแล้วก็แบบว่า
yeah.
น้องก็เต้นไปด้วย ดูดูดูน้องมีหมวกด้วยนะ <laughs> New Year ซูชินะคะ โรยด้วยผงทองนะคะ คนทำก็ดอกทองไม่ใช่
ดอกทองดอกมากๆเลย อันนี้ทองจริงนะ ดอกจริง อันนี้ก็ดอกจริง
แซมนะคะ พนักงานอีกหนึ่งคน
What do you say?
ล้างจานไปเต้นไปนะคะ
Oh, you have to do another video.
Yes, you look your video, Sam.
Today, yeah,
When I share to you.
yeah.
นี่นะคะ พนักงานล้างจานของเรานะคะ Where is your มันชื่ออะไรอะขวัญอันเนี้ย You have Where is your hat?
It's the office.
เมื่อกี้ยังใส่หมวกอยู่นะคะ <laughs> วันนั้นถามแซมว่าเอายาสระผมไหมแซมบอกเธอดูหัวฉันสิ <laughs> อันนี้เจ้าของร้านกำลังถ่ายรูป <laughs> โอ้ย หลังจากที่เราทำออเดอร์ส่งลูกค้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนก็จะเป็นเวลาปิดร้านค่ะ ร้านเราก็จะปิดประมาณ2ทุ่มนะคะ คือปิดรับออเดอร์ไม่ทำแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มเก็บกวาดร้านนะคะ ให้เรียบร้อยทำความสะอาดล้างจานให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราล้างจานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภายในครัวนะคะ เราก็จะเช็ดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อฉีดฆ่าเชื้อโรคทุกที่นะคะ คือห้องครัวที่เราทำงานเนี่ย เน้นเรื่องความสะอาดแบบว่าสุดๆเลยนะคะ หลังจากที่แซมกวาดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะม็อบนะคะ หรือว่าถูพื้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถูพื้นค่ะ เราก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เป็นพวกคลอรีนผสมกับน้ำนะคะ ใช้ถูพื้นเพื่อให้พื้นร้านสะอาด โชคดีว่าเราเป็นร้านซูชินะคะ ก็คือไม่ได้ค่อยใช้เตาใช้น้ำมันสักเท่าไหร่นะคะ ครัวของเราก็เลยไม่ค่อยสกปรกเท่ากับที่เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ถ้าเกิดว่า ทำพวกร้านอาหารไทยพวกผัดต่างๆ ใช้เตาแก๊สใช้กระทะผัดตลอดก็คือเป็นอาหารร้อนนะคะ ตัวนั้นจะทำให้ห้องครัวสกปรกมากนะคะ เพราะว่าไอน้ำมันไออะไรก็จะกระจายตามพื้น แล้วเวลาทำความสะอาดน่ะ มันก็จะใช้เวลานานกว่าปกตินะคะ เพราะว่าทุกที่อ่ะเขาจะต้องเน้นความสะอาดมากๆนะคะ ทำร้านอาหารที่เนี่ยนะคะ SIRI ก็ขอปิดคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ